สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สู้ผู้สุขคนครับผม ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาหอดวัดปู่ ศูนย์เจ็ดที่มาตามแนวทางของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ส่วน ของปู่ศูนย์เจ็ดเขาตะเลขวิ่งเนาะพี่น้องเขาเลขวิ่งเขาที่หกเนาะพี่น้อง เน้นปู่ก็ให้เน้นติดหกมันบ่เขาเนาะพี่น้องตะเลขวิ่งเขาพี่น้องบ่ผิดหวังดอก สายวิ่งสายแลนอันนี้คือขางวัดปูนะพี่น้องขางวัดปูมันติดห่วย ขางวัดปูมันติดห่วย น้ำท่วมหมดเนาะพี่น้องเนาะของปูมันเขามาบ่ได้พี่น้อง มีกำแพง มีกำแพง นี่คือวัดปูศูนย์เจ็ดได้อพี่น้อง ติดห่วยห่วยอ้อมไปหมดได้อพี่น้องห่วยอ้อมฟังพุ่นก็อ้อม วัดปูวัดปูศูนย์เจ็ด เนาะ ไปเบิ่งแนวทาง ของปูงวดวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่หนึ่งกันยาสองห้าหกเจ็ด แนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางรัฐบาลไทย ของปู่ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปยากมายากแน่เนาะพี่น้อง มันจืน มีแต่ขี้ตม วัดปูก็เลย ต้องย่างน้ำปลาหยาย่างยาก เอาไปรับไปส้มไปกราบนมัสการนำกันครับผม เลขวิ่งเลขวิ่งเขาอยู่ครับเลขวิ่งวิ่งหก
เลขวิ่งตัวนี้ยังบ่หลุดเลย
ครับ
บนละแต่เก่ามันจะมาบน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 มามาละ ก็ดับไปให้ละ
แต่ว่าเน้นติดหกอยู่เนาะครับเนาะตัวเน้นเน้นติดหกอยู่
เดี๋ยว
หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งไง
หาข้อมูลก่อน
แต่เขาตะเลขวิ่ง
จะเอาสูตรนี้บ่
แต่ F ครับแต่ เอฟ ซี บางคนมันก็ว่า หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันแม่นแม่นอยู่บ่ซั่นเนาะ <laughs> บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะครับ
เลขหนึ่ง เลขหนึ่งก็เลขเจ็ดซุ่มบางคนเขาว่าเลขเดียวกัน
แม่นอยู่ครับแต่ว่าคนส่วนมากคือว่าเลขเดียวกัน
เลขแปดก็
ผมเราว่าหลุดแล้วผมบ่ว่าบ่เข้าแล้วผม
เลขแปดก็เลขสามเลขเดียวกันซุ่มมึงว่ะ
<laughs> ผ้าเครื่องบ่ครับ <laughs> บ่ว่านำหรอกครับ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดเนาะพี่น้อง เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด
เราดูจะเดินต่อบ่
ครับ
วันที่หนึ่งเนาะ
ครับวันที่หนึ่ง
หาตารางใส่ก็ได้ตัว อืม
อันนั้นเลขในตารางบ่ครับ
อืม เลขในตาราง เลขในตาราง จับคู่ ลืมเด่น เด่นห้ากับหก จับคู่ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง
เลขในตารางห้าหกเจ็ด
ใช่บ่
ห้า หกเจ็ด เก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์หนึ่ง
มาลุ้นดู เฮ้ <laughs> สิมาบ่จะเดินต่อบ่
เด่นห้ากับหก
เด่นหาหกตัดออก ตัดห้าออก
วิ่ง
ตัดออก
บน
ตัดออก ตัดออก ตัดหมดเลย เหลือแค่นี้
ห้า ห้ากับหก
อืมเหลืออยู่
เอาตัดตัดหาบ่ครับ
ตัด
ตัดห้าออก
ตัดตัดห้าตัดเก้า
บ่เลขเด็ดเลขเด่นไหมครับ
อืมเหลือหกตัวเดียว เด่นเหลือแค่นี้แหละ <laughs>
มี มีหาเก้าหาศูนย์หาหนึ่ง
อืม เหลือแค่นี้แหละ
ห้าเอา
เหลือสามคู่
ห้า ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
อืม
เลขหนึ่ง
อันนี้บนได้เนี่ย
หกเก้า
อันนี้บน เน้นบน
หก เก้าเอ้าหกเก้าบัดเขียนนั่น
ตัดออก เหลือหกเหลือเหลืออยู่สามคู่
บัดเขียน บัดเขียนหกเจ็ด เขียนใหม่ครับ เขียนผิด
จะเหลืออยู่สามคู่
เขียนใหม่
เหลืออยู่สามคู่
เอาไว้ไม่ เอฟ ซี บางสักผีก็ได้ครับ
อืมเหลือสามคู่
โอ้อันนี้บนครับนี่
อืม
โอ้ยังไม่ลางอยู่
ยังมีล่าง
เอายังยังลาง วาง
เออ อันนี้บน เขียนไว้บนนี้ล่าง อืม ดูเด้อจะไปต่อบ่ เด่น ล่างหนึ่งกับสอง ล่างมีแค่นี้
ล่างมีหกคูณบ่ครับ
อืม หกคู่ เดินไปที่สอง หาเลขดับตัดล่างก่อน หาเลข ดับล่าง ไหนละเลขดับ ดับล่าง ดับล่าง รับล่างตัดออกแล้ว
บน
เหลือแค่นี้แหละลักล่าง
ครับบนวิ่ง บนวิ่งห้าครับห้ากับหก
อืม
เขียนใหม่ครับห้ากับหก
เฮ้
อ้าวบนบนนี่เหลือแต่เจ็ดศูนย์
หกหนึ่ง
กับหกหนึ่ง
อืม
เอาเหลือ
แค่นั้นแหละ
เนี่ย
จะเดินต่อบ่หันน่ะ
ห้าเก้า ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
เน้นไปที่สอง
หกเก้า
ข้างล่าง
ล่างเน้นที่สอง
หกเก้า หกศูนย์ หกศูนย์หกหนึ่ง
อืม เขียนได้ไป เฮ้
แล้วก็ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า อะไรล่ะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ล่างเด่นเด่นหนึ่งกับสองครับ
อืม
ล่าง ล่างวิ่ง หนึ่ง
สอง
หนึ่งกับสอง จับคู่ สามสามศูนย์สามหนึ่งสามสองครับ
อืม
สาม หนึ่ง สาม สอง
อืม
สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองเอา เลขมันขี้เบิ้ลบ่ครับ
อ่าบ่แน่เลขสัญจรเป็นไปได้หมด
เลขเลขสัญจรขี้เบิ้ลบ่ครับ
อืม เลขสัญจรนี่ชื่อ
อ๋อ
ไว้ใจบ่ได้
เออแม่นอยู่ปีกายมีแต่เลขเบิ้ล
เออ เลขสัญจรร้อยเอ็ด
ปีกายเนี่ย
มันจะบ่
สองสองเอาคือได้ ของผมก็เขียนได้หาคู่ขาดหยัง สามสองก็เขียนแล้ว สองหนึ่งก็เขียนแล้วสองสองหนึ่งหนึ่งก็เขียนแล้วเอา
สามศูนย์เด้
โอ้
สามศูนย์
โอ้
<laughs>
มันมีสามศูนย์ เต็มก้อนของผม
อืมตัดออกตัด <coughs> ตัดนำตัดสามศูนย์กับสามหนึ่งออก
ขีดจดรถล่าง
อืม
นี่
เน้นหนึ่งกับสองเนี่ยเน้นเนี่ย เน้นแค่นี้
เลขวิ่ง วิ่งล่างเน้นที่สองนะครับเนาะ
เน้นที่สอง
เน้นที่สอง
ว่าตามสูตรสู่สัญจรได้บ่
โอ้ล่าง
อืม
ล่างเน้นหนึ่งหนึ่งคุณบอกครับ
อืม
โอ้ก็โอ้ยเหลียตา
เดือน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 หนึ่งกับสามสอง ที่เน้น
นี่
<laughs>
กับสามสอง สามคูเหลียสามคู
ครับ
ขีดเส้นแดงครับ
อืม
ส่วนเลขบนนี่คือเจ็ดศูนย์
ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่ง อืม
ก็เน้นติดหกคือเก่ากันบ่ครับ
อืม
เน้นติดหกคือเก่า
วันนี้ยังหกยังอยู่เลยเพราะ
อืม
ห้าติดดับ
หกยังอยู่
ห้าติดดับเก้าติดดับ ห้าดับบนเก้าดับบน
อืม หารับบนดีครับ
อืม
หกหกเก้าหกเก้าหาเก้า เอาเหลืออยู่สามคู่มั้ครับนี่
อืมแล้วสามคู่
บนนี่
เอาเน้นๆเลยถ้าเผื่อมีคนมัก
อืมใจซี่มาไก่เพิ่นจัดต้นเนาะครับเนาะ
อืม
ล่างนี่ตัดสามศูนย์
ตัดสามศูนย์สามหนึ่ง
สามหนึ่งโอ้ แม่นบ่ครับตัดสามหนึ่ง
เอามันเด็กติดดับเลย
มันกี่ประมาณนายกที่สามสิบเอ็ดบ่ครับ
ไม่มันก็บ่แน่
นะครับเนาะ
<laughs> หวยยังบ่ออก
แม่นอยู่ครับ กี่ประมาณนายกสาที่สามสิบเอ็ดบ่เนาะตัดสามหนึ่งบาทนี่
<laughs> มันก็บ่แน่
ให้พี่น้องเฮาเบิ่งตัวใหญ่นี่ก็ได้นี่
มันก็บ่แน่ว่าเลขยังบ่ออก
ครับเอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ
อืม
ส่วนบนนี่ นั่นตัวนั้น
อืม
บนนี่ห้าครับเป็นหกเน้นที่หก
อืม
ขอตัวอย่างปูลงไป
อืม อืม
พี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ
อืม
ก็เหลืออยู่สามคู่แต่ตัวปูเน้นตัววงกลมนี่แหละ
อืม
หกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์นะพี่น้องเด้อ ส่วนล่างนี่วิ่งหนึ่งกับสองเน้นที่สอง ก็เหลือแต่หนึ่งเหลือแต่สองหนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสอง สามศูนย์ก็ตัดสามสองก็ตัด สามหนึ่งระวังเด้อพี่น้องเด้อ สามหนึ่งนายกคนที่สามสิบเอ็ดที่ปูไว้ อืมกับบ่แน่เด้อ
อืม
ถ้าพี่น้องมักก็จัดได้เด้อสามหนึ่งแม่นบ่ปู
อืม
อันนี้ส่วนตัวปูมักเนาะ
อืม
ก็คือตัด เอาตามนี้ครับผม
อืม
มักชอบตัวใดก็หาจับสลากกินแบ่งกัน
อ่า
ลอตเตอรี่ก็แล่นอ้อมทีบอยู่
อ่า
มีแต่ลอตเตอรี่
หาลอตเตอรี่ได้
ครับมักตัวใดชอบตัวใดก็หาลอตเตอรี่ไว้
อืม
เลขสัญจรไปร้อยเอ็ดดีครับ
ร้อยเอ็ด
ไปร้อยเอ็ดโอ้ยระวังเลขเป่าเด้อปีกายนี่เป่าหมดปีเป่าตั้งหลายรอบนี่ครับ
เป่าเลขสัญจรนะชอบเปล่า
ครับเลขสัญจรนี่เป่าเลย เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง สี่สี่หกหกบอกปีกายนี่โอ้ยเป่าหลายเป่าหลายงวด เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทางเอากราบขอบพระคุณปู่ครับผม
เฮงเฮงรวยรวย
สาธุครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม